การปรับสมงุสของร่างกายที่จะนำเสอนอได้ดีด้วยการทำแบบว่าง่าย,ายนะที่มาทำประจำตอนในช่วงนั่งถ้าเราปรับส่งเสริมเดินลงหรือลง,ง,งปลายจากช่วงขั้วบนไปถึงสีแสงที่ทำอย่างไรจากข้อล่างไปถึงเท้าเน,นี่ยทำส่วนไหนโดยที่เราจะนั่งได้นานแล้วก็ โดยที่ไม่มีนิวรณ์เป็นลบวนเราก็ใช้ปรับตั้งกายช่วยปรับให้ชัดเบื้องต้นมีเกี่ยวกับปรับความดันของเองในในในใลือดในหัวใจเนี่ยเราจะใช้แบบนี้เอามือไปสานกันสองข้างแล้วให้ข้อมือเนี่ยตรงกันข้อมือตรงกันแล้วก็บีบ ข้อมือตรงกันแล้วก็บีบรัดนะบีบรัดนี้แล้วก็รัดให้แน่นแล้วก็นวดกันไปนวดกันมาถ้าคนไหนที่รู้สึกข้อมือวนวดนี้รู้สึกข้อมือเจ็บข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยหมายก็กดกดบีบนะบีบให้แน่นไม่ใช่แบบนี้นะคือให้ให้ข้อมือมันตรงกันทั้งสองข้างให่แบบนี้นะข้อมือตรงข้อกลางเนี่ย ข้มือข้อกลางมันถูกกันทั้งสองข้างแล้วก็บีบบีบนวดกันไปนวดกันมาเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนไหนเจ็บมากในข้อมือที่ถูกบีบเนี่ยก็หมายความว่าภาะวะทางหัวใจมีมีปัญหาอยู่การเดินเลือดลมแรงต่างอันตัวนี้เกี่ยวกับเนื้อหัวใจอันนี้ศาสตร์ของอาจารย์ สุธิวัฒน์คำภานะจะสุธิวัฒน์คำภาที่สอนเรื่องอาหารปัญญาแล้วก็อันที่สองการแก้รุมเวลานั่งไปนานๆเนี่ยมันจะปวดหัวไหลปวดแขนเวลาเรื่อมมือสั่งจังหวะนะให้เอาสามนิ้วเนี่ยมาแตะตรงที่มีจะมีเส้นข้อมือตรงนี้ไหมมือสามนิ้วแตะลงไปแตะตรงไปเมื่อนิ้วชี้เนี่ยตกตรงไหนเนี่ยให้จับตรงนั้น แล้วก็เอาดิปโพจากรงนี้แล้วก็จับให้แน่นแล้วก็บิดขยับข้อมือไปมาตัวนี้มันจะปรับเส้นลมปราณซึ่งประมาณ6เส้นในนียมันจะถูกนวดเอาเอาสามนิ้วแตะตรงนี้นะให้ตรงกับเส้นข้อมือเนี่ยเส้นลิงนี่นะแล้วก็พลิกขึ้นเราเห็นว่านิ้วชี้เนี่ยมันตกตรงนี้ใช่ไหมเราคงไม่มือกด แล้วก็บีบข้างล่างแล้วก็หมุนกลับไปกลับมามันจะนวดเส้นลงปลานเลือดลงปรานกันแล้วทำอีกข้างหนึ่งก็สามนิ้วข้างขวาเนี่ยแปะลงไปแล้วก็จับนะหรือโปะขึ้นบนแล้วจับแล้วกดให้แรงแล้วก็บีบข้อมือแต่ความจริงใช้นวดแต่มันสู้บีบแล้วก็บิดแขนแทนดีกว่านะ อันนี้สําหรับทํากับในช่วงที่ข้างบนลงไปนะแล้วก็อันที่สามก็คือนวดตรงนี้นวดที่เลยตะตุต่มนิดหนึ่งนวดด้านหลังเมื่อกี้เราพูด้านหน้าด้านด้านหลังให้ข้อระหว่างข้อมือเนี่ยนวดทั้งสองข้างเวลาเราทําไปรู้สึกหนักเนื้อหนักตัวนะเราก็ทำางนียทั้งสองข้าง นี้ในชุดข้างล่างชุดข้างล่างเรานั่งนั่งคัตมาตน,นั่งสมาตินี่เจะบริหารลมปราณทั้งตัวนะโดยการเอาฝ่าเท้าขึ้นฝ่าเท้าขวาวางบนเข่าซ้ายก่อนเใช้ศอกแหลมๆนี่นะหมุนลงไปฝ่าเท้าส่วนหน้า จะเป็นกดจุดลมปราณทั้งหมดของสีสันฝ่าเท้าส่วนหน้านี่นะตั้งแต่ศีสาะลงมาถึงต้นคอใช้นวดทั้ง5ครั้ง10ครั้งก็ได้หมุนเป็นก้นหอยหมุนเป็นสว่านลงไปนะส่วนที่2ก็เลื่อนมาฝ่าเท้าส่วนกลางที่เป็นมันแอ่งตรงนั้นน,ะนวดลงไปลึกๆก,กดลงไปลึกๆ ทีนี้จะบริหารลมปราณในส่วนที่ตั้งแต่หัวไหล่ลงมาถึงเสีลเอวน,นจุดลมปราณทุกจุดเรื่องราหัวไหล่ถึงเสียลนี่ก็จะถูกกระตุน้นเพราะฉะนั้นในจากช่วงขาไปถึงเท้านี่ก็จะไม่กดเลานั่งแล้วนามันเมื่อยใช่ไหมเมื่อยก็ทํเหล่านี้กดแล้วฝ่าเท้าส่วนหลังสุดคือส้นส่วนกลางนี่หมายถึงเต่าหัวไหล่ถึงเอวนะแต่ส้นแลงแต่เสเอลลงถึงปลายเท้านี่ก็กดหมุนแบบนี้ ทั้งสามส่วนส่วนหน้าส่วนหลังส่วนกลางเพราะฝ่าเท้านี่เป็นปอดที่สองของร่างกายนะฮะเป็นที่ผ่านของเลื่อนงลมงพอจะแก้พวกมาพึกตามขาามเอวได้อันนี้เท้าขวานี่แล้วก็เอาเท้าขวาลงข้างล่างเอาเทา้ทาเท้าซ้ายขึ้นเท้าซ้ายขึ้นี๋ยวก็หมุนกดลึก ที่เรานั่งไปมันหนืดมันเหนือ่อยมันหนักแล้วทําท่าจะง่วงก็นึกขึ้นได้ก็ทำนึกขึ้นได้ก็ทําแล้วอาการต่างๆมันก็เหมือนดูเบาไปทันทีเพราะเราทีเรา,านั่งอยู่นานๆานในเส้นเลือดลมต่างไม่ได้ถูกกระตุน้นร่างกายก็หนักหนืดการไหลเวียนของเลือดลมไม่สะดวก นี่ส่วนป่าเท้าขวานะี่ <c oughs> ี่มาส่วนศีรษะว่างศีรษะถ้าทำไปนานๆรู้สึกมันทึมมันทื่อมันตื้อม,มันตันทงงๆแล้วก็บริหารสมองด้านข้างนี้โดยการขมับนี่เน,นี่ยทำปลายมือให้แน่นแล้วก็กดลงไปแล้วก็ถูขึ้นลง ไม่ใช่อย่างนี้นะเฉพาะไปมือจิกลงไปแล้วกดถูขึ้นลงตรงเนื้อหูแล้วก็ขมับมีสมองส่วนข้างสมองส่วนหลังเอามือ <c oughs> ทั้งสองในกดท้ายทอยตรงนี้นะ ลักษณะของหัวเขียวนะกดให้ท้อยให้ให้ให้แน่นแล้วก็รูดขึ้นนะลูดหัวมือขึ้นแล้วสลับไปข้างหน้านะสมองด้านหลังทั้งหมดนวดไอกระแสไฟฟ้าบนีิษะให้สื่อกับสมอง สมองด้านหลังจะไปสมองด้านหน้าเราก็ใช้ฝ่ามือทั้งสองเนี่ยทำแบบนี้นะกดเข้าไปที่ระหว่างคิ้วแล้วก็ลูดหนึ่งสองสามก็เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆ1 2หนึ่งสองสามเลื่อนขึ้นมาหนึ่งสองสามเขึ้นมาหนึ่ง สองสอันนี้ก็มาเบ้าตาหนึ่งสองสมนุกแก้มหนึ่งสองสมุมปากหนึ่งสองสเสร็จแล้วสำหรับขาการไกลนั้นเอาหัวมือทั้งสองแต่ไว้ที่ต้นขาไกลใต้หูใต้หูแล้วก็ลูดมาตามขาไกร 1. นกดไปที่ใต้หูนะให้แรงบริหารทั้งหู 2. 3. งสาาเนี่ยทำชุดเนี้ยเราก็จะสดชื่นไปตื่นตัวไปนานนะพอมันเป็นอีก,กเราค่อยทำเนี้ยส่วนดส่วนหนึ่งนะชุดที่หนึ่งจำได้ไหม ข้อที่หนึ่งนวดเกี่ยวกับระบบหัวใจถ้าหากว่าคนไหนกดแล้วรู้สึกมีเจ็บข้อใดข้อหนึ่งนั้นหมายความว่าปัญหาเรื่องหัวใจมีปัญหาถ้าคนไหนกดแล้วไม่เจ็บเลยก็หัวใจดีมากกดให้แน่นนะบีบบีบให้แน่นให้ข้อมือตรงกลางเนี่ยกดตรงกันกดไปแล้วก็นวดไปนวดมาบหัวใจอันที่สองลมปราณ สามนิ้วแตะตรงนี้แล้วก็กดเส้นตรงนี้แล้วก็เอาหัวโปะขึ้นบนแล้วก็นวดทั้งสองข้างพอมันจะมีเส้นที่ข้อมือเนี่ยแล้วก็เอานิ้วชี้เน่แตะตรงนี้เอานิ้วนางแตะนี้ก็นิ้วชี้ตกตรงไหนก็บีบตรงนั้นจะ <c oughs> เอาหัวมันขึ้นก็บีบ แล้วก็มาข้อมือโนดข้างบนในส่วนบนส่วนล่างก็ฝ่าเท้าส่วนชิสาก็ทางสามส่วนก็คือ1นึ่งที่ห้าตามลำดำับทุกข้างร่างกายก็จะเฟลชเราเรียกรีเฟลชร่างกายอีกทีน ก็เหมือนว่าเรานั่งทำมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเราจะไม่รู้สึกบอบรู้สึกเหนื่อยเลยเดินลงก็ซึ่งจะแทนที่เราจะไปออกกําลังกายทําโยคะใช้เวลาใช้กําลังมากมายแต่ตัวนี้ก็เหมือนก็ได้ออกกําลังเข้าใจเนาะแต่จ่วงลถปวดหลังก็ใช้โยคใช้ไอ้ท่วงท่าอันที่หนึ่ง เอสเร่องท่าได้ส่วนใหญ่ได้ได้สอนไปแล้วเนาะอ่าเคร่องทานที่หนึ่งลองทุกคนดึงขึ้น